สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจ๊ติ๋วขนุนทอดเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปอกขนุนนะครับ เตรียมที่จะทำส่งลูกค้า วันนี้ทำรอบที่สองแล้วนะครับ เมื่อเช้าทำไปแล้วหนึ่งร้อยกิโลครับ ทำไม่ทันครับ อ่า ตอนนี้ก็ลงมาอีกร้อยสิบห้ากิโลนะครับ ขนุนมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ พันทองประเสริฐครับ ตอนนี้ฝ่ายแกะก็แกะไปนะครับ ออเดอร์ลูกค้าวันนี้ สิบสาม สิบสามถุงใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะพอไหม แต่ว่าเราก็เอาเท่าที่พอได้นะครับ ตอนนี้ก็เร่งครับ เร่งครับ คนงานมีน้อยครับ เพราะว่าคนงานไปลงอ้อยกันนะครับ ช่วงนี้ ทำน้อยครับ เดี๋ยว อีกสองคนไปส่งของครับ เดี๋ยวก็กลับมาช่วย ตอนนี้เราก็เร่งนะครับ ตอนนี้ ลูกค้ารอครับนี่ พันทองประเสริฐครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ไซส์ขนาดกำลังทอดพอดีเลยนะครับผม ความสุกในระดับนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ แกะยากไหมแม่
ยาก มันหน่วยใหญ่
มันลูกใหญ่ใช่ไหม
มันลูกใหญ่
<laughs> ลูกใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ขนุนทอดเจ๊ติ๋วเมืองร้อยเอ็ดหนึ่งเดียวในร้อยเอ็ดครับ ศูนย์แปดหกสองห้าหนึ่งสามสองแปดเก้า หรือเพจ Facebook เจ๊ติ๋วขนุนทอดเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับผม มีของทำสดให้นะครับ สั่งแล้วทำสดให้นะครับ รอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าออเดอร์เยอะนะครับผม โอเคครับ เจอกันขั้นตอนต่อไปครับ